สปอร์ตครับ เป็นทั้ง touring สำหรับผู้ชายนี่คือแบบได้เลย สำหรับ XMAX ครับ
อันนี้ไม่ได้ขิงนะครับ คืออาจจะสวยกว่าเพื่อนแล้วก็
อ่า เออ
แรงกว่าเพื่อนด้วยณตอนนั้น
อืม คืออยากจะรู้ที่มาของรถ XMAX คันนี้นะครับว่าได้มายังไงบ้างครับผมทำไมถึงเลือก XMAX ครับ
ก็คือแบบเราหารถคันหนึ่งตอบโจทย์ในการแบบ เข้าเรียนหรือว่าแบบกลับบ้านบ้าง ก็คือตอนนั้นก็รู้สึกว่า XMAX ตอบโจทย์ที่สุดครับ คือช่วงนั้นอ่ะมาแรงมากเป็นกระแสด้วยความเป็นวัยรุ่นก็คือแบบออกมาเลยขับเรียนรู้สึกว่าโอเค ยิ่งมาเจอสังคมของกลุ่ม XMAX บ้างเงี้ยแต่งเข้าไปโอ้ตอบโจทย์เลยคราวนี้สปอร์ตเลย ก็เลยรู้สึกว่าคุ้มครับ XMAX ชอบส่วนตัวคือชอบมากตอนนี้ครับ
ครับ
ด้วยความนิยมด้วยครับ แต่งก็สวยแล้วก็ ทำรถแล้วก็แรงด้วยครับณตอนนั้นคือสุดๆแล้วครับ ก็เลยตัดสินใจว่าออกเลยครับ
แล้ว feeling ในการขับรถ XMAX เนี่ย ความรู้สึกเป็นยังไงครับเวลาที่เราได้ขับ
เวลาไปเที่ยวหรือไปแบบ ไปธุระประมาณนี้ครับ มันจะมีแบบ feel แบบกินลมชมวิวไปด้วยครับ
อื ม
ขับเร็วก็ได้ขับช้าก็ได้ คือมันไม่ได้กำหนดว่าต้อง ขับได้เท่านี้เท่านี้ประมาณนี้ครับ
สปอร์ตครับ เป็นทั้งสปอร์ต เป็นทั้ง touring ได้ในตัวรถเลยก็คือแบบสำหรับผู้ชายนี่คือแบบได้เลย สำหรับ XMAX ครับ
ประสบการณ์การออกทริปกับรถ XMAX คู่ใจเนี่ยมีประสบการณ์อะไรที่เรารู้สึกว่าประทับใจหรือมีความทรงจำอะไรกับมันบ้างครับ
ผมนี่คือประทับใจสุดๆครับคือไปทริปไหน <laughs> คือสนุกกว่าเพื่อนเพราะช่วงนั้นน่าจะเป็น คันแรกๆของสกลที่ แต่งเยอะ
อ่า
แล้วก็ทำเครื่องด้วยครับ อันนี้ไม่ได้ขิงนะครับคืออาจจะสวยกว่าเพื่อนแล้วก็
อ่า เออ
แรงกว่าเพื่อนด้วยณตอนนั้นก็คือณตอนนี้ก็ยอมพวกน้องไป <laughs> ใช่ครับ
อืม <laughs> ให้เด็กรุ่นใหม่ได้เกิดนะครับ
สำหรับผมก็วิ่งตั้งแต่ออกรถมาทริปนี่โอ้นับไม่ถ้วนเลย คุ้มแบบประทับใจทุกทริปครับ
มีทริปไหนครับที่อึ้งกุยเฮงของเราจัดแล้วรู้สึกประทับใจ
น่าจะเป็นทริปแรกทริปแรกที่เป็นทริป รวม XMAX ของสกล
ครับ
วันนั้นน่าจะมา ท่าแร่แล้วมีความรู้สึกว่าเออแบบ ประทับใจนะครับคือมีรถนำขบวนด้วยแล้วก็อีกอย่างคือเราไม่ต้องกังวลเรื่องอุบัติเหตุประมาณนี้ครับ
ครับ ครับผม
ประทับใจก็ทริปเดียวกันเลยทริปแรกของอึ้งกุยเฮงก็คือตอนนั้นก็มาสวนบัวมีรูปถ่ายที่แบบสวยมีคลิปวิดีโอให้อย่างเงี้ยโอเคเลยครับไปแล้วแบบมี feeling แบบรถรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยไปมีความสุขนั่งคาเฟ่อะไรกันอะไรประมาณเนี้ยครับประทับใจมากครับ